ยินดีต้อนรับสู่คลังรูปและข้อมูลของสะสมอเมริกานะครับ วันนี้เนี่ยก็นี่เลยนะครับ Super Seven นะครับ ThunderCats นะครับ Ultimate นะครับ ซึ่ง pre-order ไว้จะสามปีแล้วมั้งนะ กว่าจะได้มาในที่สุดก็เริ่มทยอยมานะครับ ก็คิดว่าปีนี้น่าจะครบแล้วขาดแค่ ชีทาร่าตัวเดียวนะเนี่ยเดี๋ยวจะ จัดการตัวนี้เลยนะครับตอนนี้เวลา ประมาณตีสองครับ ผมเพิ่งเคลียร์งานเสร็จเพิ่งพอมีเวลาว่างนะครับ จะ มาทำคลิปซะหน่อยนะ ไม่ได้ทำนานมากแล้วอยากทำมากเลยนะ ตัวนี้เนี่ย รอมานานมากนะหลายปีนะครับ หลายหลายคนก็รอกันโคตรนานนะครับ นี่คือ Mumm-Ra ร่างมัมมี่นะครับร่างสุดยอดนะครับ The Ever Living นะครับ อ่ะ กล่องโคตรใหญ่นะ ให้ดู อันเนี้ย ตัวแรกเนี่ย พวกของสะสมของ ThunderCats เนี่ย ก็เป็นพวกงานของ แอล เจ เอ็น นะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นะครับ ส่วนอันเนี้ย อันนี้เนี่ยรูปร่างดีขึ้นนะ เป็นจะดู modern ขึ้น อันนี้คือ งานของบันไดปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ก็ ก็มีการรี reboot นะครับ แล้วก็ ไอ้พวกอะไรนะ ไม่ใช่ไอ้ <laughs> พวกญี่ปุ่นก็เอามาทำนะครับ อันนี้เป็นงานบันไดนะครับ จุดขยับปัจจุบันก็ยังพอใช้ได้อยู่ ปัจจุบันก็อาจจะมีราคาเพิ่มมานิดหนึ่งนะ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะ ว่าตลาดสะสมของต่างชาติเป็นยังไง แต่ผมไม่ดูเฉยๆ อันนี้เป็นสเกล หก นิ้วนะครับ แต่ว่าตัวมันก็พอใช้ได้นะครับ หลายปีที่ผ่านมาผมก็เอามาใส่ ตู้โชว์ ไว้ขัด ไว้แก้ขัดนะ มาดูตัวนี้ดีกว่านะ รอมาตั้งหลายปีแล้วมาแล้วทีนะ อันนี้งาน Super Seven นะครับ กล่องก็จะเป็นกล่องเทาอ่ะ แล้วก็มีตัวครอบนะ อันนี้แต่อันนี้ผมแกะไปหมดแล้วนะครับ ข้างหลังก็จะมีบรรยายแล้วก็มีอาร์ตระดับหนึ่ง จะได้ดูว่ากล่องมันใหญ่มากเลย ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าตัว ชุดแรกๆอ่ะ สองเท่าได้นะครับ อ่ะ แกะให้ดูนะ งานของ Super Seven เนี่ยก็จะเป็นงาน made to order นะ ผลิตตามการ pre-order นะครับ แล้วก็แค่ไหนแค่นั้นนะครับ ผมเห็นลังที่เขาผลิตอ่ะ มีประมาณ สามพัน เท่าไหร่วะ สามพัน กว่าลังอ่ะ เกือบเกือบ เกือบเกือบ สี่พัน คาร์ตันนะครับ ก็ประมาณ สามหมื่น กว่าตัวนะครับ ประมาณ สามหมื่น กว่าตัวนะ ก็แปลว่าถ้ามันจบนี้แล้ว ยัง ก็น่าจะหายากนะผมว่า เออ ถ้ามันไม่มีพวก พวกโรงงาน ลักลอบผลิตนะ ก็คงจะหายากแหละ เออ แพ็กเกจก็ค่อนข้างจะใหญ่นะ มีถาดพลาสติกสองอัน อันนี้ก็มีผ้าคลุม เช็คผ้าเช็คเช็คของก่อนดิ เช็คของเป็นยังไง ให้ดาบคู่มาครับ ดาบคู่ โอ้โห ดูดีว่ะ ยังใหญ่เลยนะ แต่ผมขอ ดูก่อนว่า ผ้าคลุมถูกถูกล็อกนะ ถูกไอ้เอ็นคล้ายๆที่มัน ล็อกพวกถุงเท้าอะล็อกมานะ ต้องเบาๆนิดนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผ้าคลุมกระจายนะ เออ ให้ดูนะครับ ถ้ารุนแรงเดี๋ยวรูมันจะกระจายนะ ต้องต้องเบาๆนิดนึง เออ ผมมากรีดข้างในดีกว่า กรีดข้างนอกเดี๋ยวไปสะเทือนผ้าคลุม ไม่ออกเลยเว้ย หากรรไกรดีกว่าไหมเนี่ย อืม เออ ได้แล้ว โอเค ได้แล้วผ้าคลุม อ๋อ ยังไม่หมดอีก โอ้โห อืม สรุปว่าเป็นคลิปนี่นาน นานเพราะมาตัดผ้าคลุมออกนั่นเอง โอเค ดูผ้าคลุมก่อนเลยเนี่ย ผ้าคลุมมันดูดีมาก ผ้าคลุมเนี่ยมีการ ตัดเย็บสองตรงตรงขอบนะครับ แล้วก็ เป็นลวดนะ เป็นลวด เดี๋ยวจับดูก่อนดิ นี่ไง ลวดมันจะงอ งออย่างนี้ได้นะครับ ลวดนะ จะงอเป็นปีกได้นะครับ มีสองสีด้านในเป็นสีแดงด้านนอก เป็นสีดำนะ คล้ายๆปีกค้างคาวแบทแมนเหมือนกันนะเนี่ย ค่อนข้างใหญ่ๆ เก็บไปก่อน จากนั้นเนี่ย ทำไมรู้สึกเหมือนเสียงตัวเองมันเบาลง นะ มันเสียงผมเบาลงนะ ต่อมาเป็นอาวุธดาบนะ ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกันนะ แล้วก็ อ่า อะไรต่อ คุ้นๆเหมือนกัน คือมันการ์ตูนเก่าผมก็จำเนื้อเรื่องไม่ค่อยได้นะ เออ อันนี้อะไรวะ คาถานะ ค่อนข้างใหญ่ๆเหมือนกัน ประมาณสองนิ้วได้นะ มาดู figure ดีกว่า figure เนี่ยก็จะมีแถมหมาให้ตัวหนึ่งนะ หมาชื่ออะไรผมจำไม่ค่อยได้เลย อยู่ที่กล่องนี่ เออ โอ้ย อ่ะ อันนี้หมานะครับ หมามีลูกเล่นอะไรบ้าง ก็มีขยับ ขาได้นะครับ เนี่ย ขยับขาได้ ก็เป็นพลาสติกนะ หมาพลาสติก ขยับขาหน้าหลังนะ หางได้ไหม หางก็เหมือนจะหมุนได้นะ ได้นิดหน่อยนะ แล้วหัวก็ ก็บิดไปบิดมาได้นะ เดี๋ยวผมจะเอาของ แอล เจ เอ็น มาให้ดูแล้วกันนะ ว่ามันเป็นยังไงนะ อ่า มาแล้วเดี๋ยวตัดต่อ ช่วงอู้ออกนะ อันนี้คือของ แอล เจ เอ็น นะ เมื่อ เมื่อปี พันเก้าร้อยแปดสิบห้า นะครับ <laughs> หรือ หรือ แปดสิบหก เนี่ยแหละนะ ส่วนอันนี้รุ่นใหม่นะ ไปดูว่ามันประมาณนี้นะ เออ เป็นอย่างนี้ เออ จบ จากนั้นมาดูงานดีกว่าว่าเป็นยังไงวะ ไร้สาระเยอะแล้วนะ มีมือเปลี่ยน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ มีมือเปลี่ยน สี่ แล้วก็มือปกติเป็นมือกำนะครับ จากนั้นก็มีหัว ไหนดูหัวดิ โอ้โห ล็อกอีกแล้ว เกือบไปแล้วเนี่ย เกือบไปแล้วเนี่ย โอเค ก็ โอ้โห ก็ อือหือ โอเค โอเค กว่าจะได้ ว่าตัวมาเชยชมเนี่ย ค่อนข้างจะใช้เวลานานนะครับ อันนี้บันได อันนี้ฟันโกะนะ ฟันโกะ ซาเวจเวิลด์นะครับ ใครเก็บพวกวินเทจก็ต้องไปหันไปเก็บฟันโกะ ซาเวจเวิลด์ตอนปัจจุบันนี้น่าจะโคตรแพงนะ ผมไปสังเกตดู แพงทุกตัวเลยนะ ถ้าเก็บไม่ทัน อันนี้ดูหน้าก่อนนะ ดูหน้าก่อนเป็นยังไง เป็นอย่างนี้ เออ ฟันเป็นอย่างนี้ ฟันมึงทำ สีม่วงหรือเปล่าวะ ดูใกล้ๆดิ ซูมใกล้ๆดิ ฟันแปลกๆเว้ย สีเป็นอย่างนี้เปล่าวะ เดี๋ยวผมต้องไปจิ้มดูชาวบ้านเป็นยังไงนะ ตัวนี้อีกหัวหนึ่ง หัวอีกหัวหนึ่งหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ กามก็จริงๆมันก็ไม่ได้มีลูกเล่นขยับอะไรแหละ แค่ว่ามันเป็นยางนะ มันก็เลยนิ่มๆแค่นั้นเองนะ แต่มันไม่ได้เป็นลูกเล่นจุดขยับอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นอย่างนี้ เออ พวกนี้ก็เป็นยาง เป็นยาง เป็นหัว โดยรวมๆแล้วผมว่าปากอ้าเนี่ยแม่งเท่ว่ะ ส่วนอันนี้แม่งเหมือนฟันทำสีมั่วมาหรือเปล่าวะ ฟันเดียนใช่ เอาออกดีกว่าวะ ผมจะเอาตัวอ้าปากเนี่ยเป็นตัวเมน เดี๋ยวลอง เดี๋ยวแกะดูดิ มีอะไรอีกไหม อันนี้มีพระมีอะไรมัมมี่นะ เออ ชิ้นส่วนก็มีมัมมี่เป็นยางติดอยู่ ติดหัวไหล่ อันนี้น่าจะติดกาวนะครับ ดึงไม่ได้นะเนี่ย อันนี้ติดกาวดึงไม่ได้ แล้วมันมีอะไรอีกไหม อันนี้ อ๋อ อันนี้ไว้ติดกับผ้าคลุมใช่ไหม อ๋อ ใช่ใช่นี่ไง เฮ้ย ลูกเล่นดีว่ะ มึงจะทำดีก็ทำได้นี่ว่ะ ปกติงาน Super Seven เนี่ย คิว ซี พูดตรงๆว่าค่อนข้างจะกากมากนะครับ เน้น เน้นสะสมคุณค่าทางจิตใจแบบว่ามันหายากอะไรเงี้ยอย่างเดียวนะ จะไปจะไปเอาเป็นเอาตายไม่ได้ <laughs> อย่าไป อย่าไปรู้สึกแบบหวังคาดหวังมากจะได้ไม่ต้องผิดหวังไอ้ค่ายเนี่ยนะ แต่ตัวนี้ผมว่ามันค่อนข้างจะดูค่อนข้างจะดีว่ะ รู้สึกคุ้ม สามปีที่ผ่านมารอมันเนี่ยรู้สึกคุ้มเหมือนกันนะ อ่ะ ใส่หัว อ้าปากเข้าไป อันนี้ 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 เมื่อกี้มันผิด โอเค โห แม่งเท่ว่ะ จุดขยับเป็นไง อ่า มาดูเสื้อก่อน เสื้อไม่ใช่เสื้อนะ เสื้อไม่มีนะ หน้าอกเนี่ยเป็นการทำเหมือนเป็นปั๊มลอยๆขึ้นมานะ ไม่ใช่สีนะเนี่ย มันปั้นลอยขึ้นมานะ แล้วก็ทำเป็นรูปงูนะ จุดขยับหัวไหล่ก็หมุน กลางได้หุบได้นะ กลางได้หุบได้ ไบเซปหมุน ศอกกลางพับ เออ ข้อมือพับหมุน เออ ดูดีหมดนะ มีอะไรอีกไหม ปกติจุดขยับค่อนข้างจะห่วยนะ ตัวนี้พอ พอสมควรนะ ไม่ได้เยอะมาก นี่กลางได้ประมาณนี้นะครับ กลางมากกว่านี้ไม่ได้ เกรงว่าหักนะ เนี่ยประมาณนี้ เออ นี้ จากนั้นลำตัวก็ อ่า หมุนเอว พับท้อง หงายท้อง ผมว่าช่วงบนเนี่ยมันปั้นมาสวยว่ะ แต่ไอ้ส่วนผ้า ไอ้ผ้าพันแผลเนี่ยมันก็ดูเกะกะนิดนึง แล้วก็ดึงไม่ได้นะ มัน มันติดกาวอะ ถ้าดึงก็คงจะไม่เหลือเลยนะครับ เนี่ย แล้วก็กระโปรงกระโปรงเนี่ยน่าจะ น่าจะติดกาวเหมือนกัน ติดกระตุนสะโพกไปเลยนะ น่าจะถกไม่ได้นะ ผมลองง้างๆดูนะ มันน่าจะ ไอ้ตรงช่วงบนกับช่วงล่างอ่ะ มันน่าจะประกบปุ๊บ แล้วก็ไอ้เนี่ย มันก็ มันก็ติด โดนติดพอดีนะ จากนั้นจุดขยับขาเป็นไงก็ในกลางดูกันดิ อันนี้ให้ดูนะครับ ก็คือเป็นบอลอยู่ตรงต้นขานะครับ แล้วก็เวลาหมุนก็จะหมุนตรงไอ้ตรง ตรงโคนนี้ได้นะครับ ข้อเท้าเกือบครึ่งนะ ก็ยังจัดท่านั่งขัดสมาธิไม่ได้อยู่ดี ก็คือได้แค่นี้นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะ ขาเขอก็จะงอได้ประมาณนี้นะ มากกว่านี้ไม่ได้นะครับ ข้อเท้าก็หมุนงอหน้างอหลังได้นิดหน่อยนะ สรุปก็คือมันอย่าไปหวังกับจุดขยับมันมาก มันก็ไม่ค่อยได้เรื่องนะ เออ แต่ว่ามันก็ action ก็เน้นช่วงบนคล้ายๆแบบพวกโมเดลของพวก ดี ซี อ่ะ คือเน้น เน้นตั้งโชว์อ่ะ เออ มันไม่ได้เอามันเล่นเล่นอะไรได้เยอะแยะอะไร เดี๋ยวเช็คนิดนึงนี่ อันนี้เนี่ย โอ้ นี่ไง มีลูกเล่นนะ ตรงกำไลข้อมือมันจะมีเดือย แล้วก็เอาผ้าคลุมมาเกี่ยวได้นะ มันก็จะได้เหมือนกับกำลังกางไอ้นี่อยู่อ่ะ เออ เนี่ย ฟึบ อืม โอเคเนี่ย อือหือ ดูดีเลยนะ ทีดิอืม เนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนสูงเป็นไงเดี๋ยวผมวัดส่วนสูงให้ดู เนี่ย ไปไหนแล้ววะ อันนี้ตัววัดส่วนสูงนะครับ สูง แปดจุดแปด นะครับเกือบเก้านิ้วแต่มันไม่ถึงเก้านิ้วมันก็เห็นมาว่ามันก็อยู่แถวๆประมาณแปดครึ่งเนี่ยนะครับ แต่ถ้ารวมกับไอ้ปลายมงกุฎมันก็ประมาณ แปดจุดแปด ได้นะครับ โดยรวมเนี่ยค่อนข้างจะ หล่อเท่จริงๆนะ สุดยอดไปเลยนะ ช่วงปีที่ออกเนี่ยผมว่า ก็ต้องควรจะรีบจัดกันนะครับจะได้ จะได้ปลอดภัยนะเพราะว่ามันอย่างที่บอก made to order นะครับ ซึ่งอ่า มัน Mattel เปล่าวะ Mattel อาจจะเอาไป เอาคืนมาปั๊มเองเพิ่มหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะพูดยากเหมือนกันนะ He-Man มันก็ แต่ He-Man เป็นของ Mattel แน่ๆแต่ แต่ ThunderCats มันของใครวะผมก็ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้แล้วนะครับก็ คิดว่าคลิปนี้ก็คงจะปิดแต่เพียงเท่านี้มันสั้นจริงๆไม่ค่อยมีอะไรนะแต่ว่างาน งานสวยนะดูอีกทีดิ อันนี้เป็นมือกำ จะให้มันถืออาวุธไหมขี้เกียจให้มันถืออาวุธอ่ะมัน เนี่ย ผมเทียบผมเทียบอาวุธให้ดูเนี่ย เนี่ย ซูมเอาได้ไหมวะซูมเอาดิเนี่ย อาวุธมันก็ค่อนข้างจะใหญ่นึกนึกว่าใบพัดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่ คราวหน้าครับสวัสดีครับ